เอาจริงๆนะคะ
จัดบุญอย่างหนักเลยนะครับพี่โอครับคลิปต่อไปนี่สาวๆดูไว้ระวังให้ดีผมถามคุณก่อนว่าเวลาที่คุณไปโรแมนติกดินเนอร์ข้างถนน
ค่ะ ค่ะ
กับหนุ่มของคุณเนี่ยคุณวางกระเป๋าไว้ที่ไหนครับคุณอู๋ครับ
ดิฉันโรแมนติกดินเนอร์ข้างถนนเหรอฮะ
เวลาคุณไปกินข้าวแบบคุณข้าวอะไรแต่ข้างถนนเนี่ย
โอเคกระเป๋าถือวางไว้ที่ไหน
เออ
วางไว้ตักผู้ชายสิฮะ
คำถามแรกเลยคุณไปกินข้าวกับผู้ชายครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่ครับพี่อุ๊
คนขับรถค่ะคุณ
อ๋อ นี่ไม่ว่าจะวางที่ไหนก็ตามนะครับสาวๆบอกได้เลยว่าคุณต้องระวังต้องจับตามองให้ดีไม่ว่าจะวางบนโต๊ะวางบนตักเพราะที่ไหนขโมยก็เอาไปได้เชิญชมครับ
พ่อแม่ลูกบนรถจักรยานที่ปรากฏในภาพกล้องวงจรปิดนี้ดูผิวเผินก็เหมือนครอบครัวปกติทั่วไป แต่มันไม่ปกติเพราะสามคนนี้เคยก่อคดีมาแล้วนับไม่ถ้วน
ก็คือใช้ ภรรยา แล้วก็ลูกที่ติดสามีเก่าของของภรรยาเนี่ย ขี่รถย้อนสอนมาจากซอยเยาวพานิช นะก็ ผู้เสียหายก็คิดว่าไม่มีอะไรเหมือนกันเหมือนกับเราคิดว่าคนท้อง แล้วก็มีเด็กด้วยก็คิดว่าไม่มีอะไรก็ก็คว้ากระเป๋าไปแล้วก็วิ่งหนีไป
ซึ่งนอกเหนือจากการลงมือก่อเหตุกระชากกระเป๋าจนกลายเป็นมืออาชีพ ก่อนหน้านี้หัวหน้าครอบครัวก็ยังเคยลงมือก่อเหตุร่วมกับเพื่อนร่วมขบวนการอีกหนึ่งคนซึ่งกล้องวงจรปิดจับได้เป็นภาพที่เกิดขึ้นไว้ได้ทั้งหมด ก่อนลงมือก่อเหตุคนร้ายได้ขับรถจักรยานยนต์ตระเวนดูเหยื่อที่นั่งรับประทานอาหารบริเวณริมถนน โดยกลุ่มเป้าหมายจะเป็นผู้หญิงที่มีกระเป๋าถือ แต่วิธีกระชากกระเป๋าของคนร้ายกลุ่มนี้เหนือชั้นกว่าคนร้ายธรรมดา พวกเขาจะกระชากกระเป๋าจากตักของคุณผู้หญิงที่กำลังนั่งเผลอขณะรับประทานอาหาร ขับรถโฉบแค่พริบตาเดียว กระเป๋าที่มีค่าที่ตั้งไว้ใกล้ตัวก็กลายเป็นของมีค่าในมือของโจรซะแล้ว
ก็จะนั่งประมาณนี้ครับนั่ง นั่งทานเขาทานอาหารก็ประมาณนี้แต่เคสของผมคดีที่เกิดเนี่ยผู้เสียหายเขานั่งมุมอย่างเงี้ยแล้วนั่งหันหลัง แล้วกระเป๋าวางบนตัก คนร้ายก็ ใช้เส้นทางเนี้ยครับตรงมาก็คือวนมาหยุดดูรอบนึงแล้ว แล้วก็ขับวนเข้าเส้นพดุงด้าว วนมารอบสองก็มาจุดหยุดแล้วก็ วิ่งตามที่ภาพในกล้องเลยครับที่เราจับภาพได้จะอยู่บนเนี้ยครับแต่พอมารื้อทำรถไฟฟ้าตอนนี้ก็เลย รื้ออยู่ครับแต่ช่วงที่ เกิดเหตุเนี่ยยังไม่ได้ทุบตึกทุบอะไรครับยังมีกล้องที่ที่สามารถ จับภาพช่วงที่ขณะที่เขาก่อเหตุได้ครับ
หลังจากที่เจ้าหน้าที่ตำรวจสน.Plubplachai สองได้รับแจ้งจากผู้เสียหายหลายราย จึงเริ่มสืบเบาะแสจากพยานผู้เห็นเหตุการณ์และภาพกล้องวงจรปิด ซึ่งในที่สุดก็สามารถตามจับคนร้ายมาได้ยกแก๊ง ทางทีมงานรายการคาหนังคาเขาจึงลงพื้นที่เพื่อไปสำรวจยังจุดที่คนร้ายลงมือก่อเหตุ จึงสังเกตเห็นว่าคนร้ายเลือกที่จะลงมือก่อเหตุในพื้นที่ที่คนพลุกพล่านอยู่จริง และมีการขับรถเวียนดูลาดลาวเพื่อความแน่ใจก่อนลงมือก่อเหตุ
การที่เราตามจับคนร้ายได้นะครับก็คือหนึ่งก็ต้องเริ่มจากทางผู้เสียหายด้วยและก็พยานที่พบเห็นเหตุการณ์นะครับสามารถจดจำยานพาหนะบุคคล ป้ายทะเบียนรถ ก็คือจดจำได้แม่นซึ่งพอเราตรวจสอบแล้วมันก็ตรงแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็เป็นเรื่องของกล้องวงจรปิดครับ ซึ่งเป็นอีกส่วนหนึ่งที่ช่วยในการหาพยานหลักฐานและการทำงานของเจ้าที่ตำรวจนะครับก็ค่อนข้างจะช่วยได้เยอะพอสมควร
คำสารภาพผิดของคนร้ายที่ลงมือก่อเหตุ เพียงเพราะพวกเขาติดใจในรสพิษของยาเสพติด และเหตุที่กระเตงลูกชายไป ก็เพื่อตบตาเจ้าหน้าที่ตำรวจ แต่สวรรค์ไม่เคยเข้าข้างคนที่กระทำความผิดเลย ผลลัพธ์ในชีวิตจึงต้องไปชดใช้กรรมในคุกในตาราง
ก็ฝากถึงคุณผู้หญิงนะครับที่เวลาท่านนั่งทานอาหารและชอบเอากระเป๋าถือหรือกระเป๋าสะพายวางบนตักซึ่งท่านคิดว่าปลอดภัยแล้วอยากจะให้ ระมัดระวังนิดนึง ไม่จำเป็นไม่เอาลงมาก็ได้ครับเก็บไว้ในรถหรือว่า ให้คุณผู้ชายหรือใครช่วยถือน่าจะปลอดภัยกว่าครับ